ครับ
เรื่องราวของพี่หมวยสุภาภรณ์ต้องบอกว่า 1 ปีที่แล้วนะคะ
อืม
วันบันเทิงโดยเฉพาะพี่บอยเอง พี่บอยวันบันเทิงเนี่ยมีโอกาสได้ไปพูดคุย แล้วคนสนใจเรื่องราวชีวิตของพี่หมวยสุภาภรณ์มากๆ เพราะหลายคนจำกันได้ดี เธอคือนักแสดงเจ้าบทบาท
ครับ
เล่นมาหลายต่อหลายบท แล้วเราไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังการแสดงเหล่านั้นที่เธอดูเป็นผู้หญิงมั่นใจ
อืม
กลายเป็นว่าเอ้ย เป็นคนที่คิดสั้น แล้วก็ที่สำคัญเป็นไบโพล่านะคะ เป็นซึมเศร้า โทรมาลาตายกับพี่บอยวันบันเทิงของเราเนี่ยแหละคุณผู้ชมบอกว่าไม่อยากอยู่แล้ว จนกระทั่งพี่บอยเองก็ตกใจเนาะ
ครับ
ต้องพูดกลับไปสั้นๆเลยนะคะว่าหมวยพี่หมวย หายใจรอบอยก่อน
คือให้บอยไปถึงที่นั่นก่อน
ใช่
อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองอ้างว้างไม่มีใครคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะว่าหลายๆ
ค่ะ
ครั้งสารเคมีในสมองเนี่ยมันมีผลนะฮะทำให้วิธีการตัดสินใจอารมณ์ต่างๆมันเปลี่ยนแปลงมันแปรผันไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยต่างๆครับที่ทำให้พี่หมวยเองเนี่ยถึงจุดที่ไม่มีงานไม่มีเงินจะเอาเงินไปซื้อยามารักษาก็ไม่มีคือมันไม่เหลือหนทางอะไรแล้ววันนั้นนั่นคือจุดเริ่มต้นครับที่พี่บอยวันบันเทิงของเราเนี่ยเดินทางไปหาพี่หมวยแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจค่อยๆแก้ปัญหาทีละปมทีละปมคุณผู้ชมดูบ้านหลังนี้นี่คือภาพที่ผ่านมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ใช่ ถูกต้องนะคะ ก็คือเป็นบ้านหลังที่พี่หมวยเองก็กำลังจะถูกไล่ที่เนาะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนั้นที่ไปพูดคุยถ้าใครจำกันได้นะคะ
อืม
เธออยู่กับหมาหนึ่งตัว แล้วก็กำลังจะถูกเจ้าของบ้านเนี่ยเขามาไล่เพราะไม่ได้จ่ายค่าเช่าหลายเดือนแล้ว
ครับ
ทีนี้คุณผู้ชม 1 ปีผ่านไปแล้วชีวิตของพี่หมวยเนี่ยนะคะ เริ่มมีแสงสว่างดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นเส้นทางเดินใหม่
อืม
มีคนที่รักเธอมากมาย มีกำลังใจที่ดีแล้วที่สำคัญหายป่วย เพราะมีคนพาไปรักษา
อ๋อ คนคนนี้คือหนึ่งคนสำคัญที่วันนี้ยืนอยู่เคียงข้างพี่หมวยสุภาภรณ์ด้วยใจเต็ม 100% เธอคนนี้เป็นใครและชีวิตพี่หมวยตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่บอยมีโอกาสได้พูดคุยแบบ Exclusive อีกครั้งหนึ่งไปติดตามเรื่องราวนี้กันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้1 ปีแล้วนะครับที่บอยเคยมาที่นี่เมื่อปีที่แล้วและนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะกลับมาบ้านหลังนี้บ้านที่มีความสำคัญกับผู้หญิงคนหนึ่งและเป็นจุดที่ทำให้วันบันเทิงได้นำเสนอเรื่องราวของ คนที่หลายๆคนนึกไม่ถึงว่าชีวิตจะเป็นแบบนี้
พี่ทำชีวิตพี่เอง ชีวิตเป็นของพี่ พี่เลือกเอง เพราะฉะนั้นพี่ไม่โทษใคร คุณบอยเขาโทรหาพี่ แล้วเขาบอกพี่หมวยใจเย็น พี่หมวยหายใจรอบอยก่อนถึงวันจันทร์ ถูกไหมบอย ในเมื่อชีวิตมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะยูจะเวทอีกแค่ 3-4 วันอะมันจะทำให้ตายเหรอ มันคงไม่ตายหรอก
วันนี้จะพาไป เยี่ยมหมวยสุภาภรณ์ ผู้หญิงที่หลายๆคนคิดถึง1 ปีแล้วเธอเป็นยังไงบ้างเราเข้าไปในบ้านไปเยี่ยมเธอกันครับ พี่หมวยสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ภาพแรกที่เห็นพี่หมวยคือสดใสมาก
จริงปะคะ
วันนี้ดูทุกอย่างมันดีคุณผู้ชมเอาตรงๆพี่หมวยเอาตรงๆบรรยากาศในบ้านก็ดี
อยู่ครบ
และที่สำคัญสภาพร่างของพี่หมวย ก็สวยอ้วนท้วน
อ้วนทวน
และที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชม คิดแบบบอยไหม แววตาและเสียงหัวเราะของพี่หมวย มีความสุขกว่า1ปีที่ผ่านมาตอนนั้นมันดูสิ้นหวังจริงๆ
พี่บอยบอยจะพูดอย่างนี้คือตอนน้ำวันที่พี่บอยมาเนาะมาชีวิตมันก็สิ้นหวังจริงเนาะชีวิตมันรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน ไม่รู้ว่าจะทำอะไร มันมืดไปหมด เนาะแล้วพอมีทุกคนเข้ามาให้โอกาสเราเนาะเราก็ทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊บไปได้อันนี้นะหมวยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะขอ ช่องทางนี้เนาะขอบพระคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจแล้วก็แฟนคลับทุกท่านพี่บอยด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยและขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ เมตตาเอ็นดู
คำว่าชีวิตที่ดีขึ้นในวันที่ดิ่งดาวของหมวยสุภาภรณ์จนถึงวันนี้1ปีผ่านมา เล่าสิคะทำอะไรมาบ้างเพราะหลายๆคนอยากจะเห็นหมวยกับเล่นละครยังไม่มีนะ <laughs> แต่เรามานั่งคุยกันปรากฏหมวยสุภาภรณ์บอกว่าเฮ้ยบอยปีหนึ่งพี่ได้ทำอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วเป็นงานที่มีความสุขเป็นงานที่มีรายได้พอเลี้ยงตัวเองได้
ก็คือหมวยมีช่องเพจหมวยสุภาภรณ์คำนวณศิลป์เนาะแล้วก็มี
ค่ะ
TikTok หมวยสุภาภรณ์หมวยก็จะตั้งแล้วก็จะไลฟ์สดนะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังได้โอกาสนะพี่บอยนี่ภูมิใจมากมีแฟนคลับคนหนึ่งโดนหลอก แล้วเขาขอเอาของเนี่ยมาฝากขายกับพี่หมวยพี่หมวยไม่คิดเขาเลยสักบาทเดียวเพราะใช่เพราะเรารู้ว่า
ช่วยคนไปอีก
เมื่อคนมันโดนโกงแล้วไม่มีโอกาสเหมือนเราอะเราก็ช่วยสิทำไมจะไม่ช่วย
หนี้สินล่ะก่อนหน้านี้พี่หมวยเคยบอกบอยหนี้สินค่าบ้านก็ค้างค่าไฟจะถูกตัดค่าน้ำก็ยังไม่ได้จ่ายไหนจะหนี้เก่าที่เคยไปกู้เข้ามาอีกมันเหมือนอีลุงตุงนางอยู่
นี่ฉันจะบอกเธอให้ฟังว่าฉันไม่หนีแต่ฉันทยอยจ่าย
ก็หมายความว่ารับผิดชอบและตอนนี้ก็คือเจ้า
ใช่ มันใกล้จะหมดแล้ว
จริงเหรอที่วันนั้นเราบอกเป็นไปหลายแสนใกล้ล้านเนี่ย
ใช่แต่ก็ ค่อยๆ ก็ใกล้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 เคียงเคียงใกล้เรียบๆเดี๋ยวจะก็จะปิดไปทีละอัน
พี่หมวยพูดกับบอยนอกรอบคำหนึ่งน่าสนใจ ต้องขอบคุณคนรอบข้างของหมวยสุภาภรณ์เมื่อ1ปีที่แล้ว
ใช่
ที่ทำให้ทุกอย่างมันดีจนมีวันนี้
ใช่อุ้ยในวงการรักฉันมากมีอยู่3 คนเธอ
ตอนนี้3คนนี้เขาถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณทำให้ชีวิตหมวย่มีวันนี้เนาะ
ใช ใช่ ใช่ใช่
อยากพูดอะไรถึงเขาพี่หมวยพูดถึงเขาหน่อย
ก็ พี่ปราบแม่นาง
แม่นางพี่ปราบคุณเจกสัตวัฒน์
ค่ะคุณเจตศตวรรษนะคะตอนนี้หมวยก็ยังไม่ถึง100 ล้านเนาะคุณเจตก็บอกว่า100 ล้านเมื่อไหร่แล้วค่อยมาคืนคุณเจต ตอนนี้หมวยยังไม่ถึง100 ล้านรอก่อนนะเพื่อน
แล้วก็สำหรับพี่ปราบหมวยก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็พี่นางหมวยก็ขอขอบพระคุณมากแล้วก็ขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยพี่บอยเพราะว่าเวลาหมวยขึ้นไลฟ์ทีเนี่ย มา อเมริกาญี่ปุ่นอิตาลี ทุกสารทิศทุกสารพางที่คนไทยไปอยู่
พี่หมวยจะเป็นคนหนึ่งที่น่าจะพูดเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคนหนึ่ง กำลังใจ
ใช่ค่ะ
กำลังใจมีคุณค่าและมีความสำคัญอย่างไรกับหมวยสุภาภรณ์และในวันที่ดาวดิ่งในวันที่มันชีวิตมันดูไม่มีวันพรุ่งนี้ที่มีหวังเลยอ่ะ
หมวยจะบอกว่ากำลังใจที่ดีเราต้องให้จากตัวเราก่อนอย่างวันที่พี่บอย ทำข่าวไปเนาะพี่บอยก็โทรมาบอกว่า
หมวยอย่าเพิ่งตาย
หมวยอย่าเพิ่งตายหมวยนั่นเรารอบอยก่อนนะหรือว่าอะไรเราก็ให้โอกาสว่าเฮ้ยยังไม่ตายวันนี้ก็ได้เดี๋ยวตายพรุ่งนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่วันนั้นเราคิดอย่างงี้ตายพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็มาแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกหมวยเดี๋ยวมันก็จะจบกันไป แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองว่าโอเค วันนี้ คุณบอยอ่ะให้เกียรติที่จะมาดูชีวิตเราเราก็ต้องให้เกียรติตัวเราเองสิ ทำไมไม่ให้ค่าตัวเราเองล่ะในเมื่อวันหนึ่งเราเคยมีค่าเพราะฉะนั้น ทุกๆวันเราก็จะมีค่าถ้าเราคิดว่าเรามีค่า
ยังมีอีกหนึ่งกำลังใจที่เคียงข้างหมวยสุภาภรณ์มาแบบที่พี่หมวยใช้คำว่าฉันก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันและสุดท้ายวันนี้เป็นกำลังใจสำคัญสำคัญของหมวยสุภาภรณ์จริงๆคุณผู้ชมครับเราเรียนเชิญคุณตุ้ยความหวังความรักและอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของพี่หมวยสุภาภรณ์ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณตุ้ยครับสวัสดีครับ เล่าให้คุณผู้ชมฟังคุณตุ้ยปัจจุบันประมาณ41ส่วนพี่หมวย50กำลังจะ51ก็ห่างกันประมาณ10ปีเท่านั้นเองหรือถ้าเราพูดภาษาเมาส์มอยก็คือหมวยกินเด็ก
น่าเกลียดเนาะ ด้วยแหละว่า
ก็คือหมวยกินเด็ก
ฉันต้องโดนคำนี้
นั่นจึงเป็นที่มาของเสียงหัวเราะและแววตาอันมีความสุขตลอด 8-9 เดือนที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ไหม
เพราะหมวยกินเด็ก
ฉันจะเป็นอมตะใช่ไหมเธอ
ใช่
หมวยคิดว่าหมวยจะไม่มีแฟนแล้ว ชีวิตคู่เนี่ยมันสำหรับหมวยตอนนั้นนะมันเป็นเรื่องอะไรที่หมวยไม่เชื่อคำว่า destiny ไม่เชื่อคำว่าบุพเพสันนิวาสไม่เชื่ออะไรเลยไม่เชื่อเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันแย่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 มีแล้วก็คือยิ่งแย่ลงชีวิตยิ่งแย่ลงแย่ลงแย่ลง จน มาเจอคนนี้เขาขอดูแลเราไปตลอดชีวิตได้ไหม
โอ้โห ตลอดชีวิตด้วย
ฉันโชคดีที่ฉันเชื่อเธอว่าฉันจะไม่ตายถ้าฉันตายไปฉันก็ไม่เจอ
คุณตุ้ย
ดูคิดอะไร
เริ่มต้นกับหมวยสุภาภรณ์เริ่มต้นเห็นบอกว่าเริ่มต้นจริงๆด้วยการเป็นแฟนคลับเลย
อ๋อใช่ก็เป็นแฟนคลับแล้วก็เห็นข่าวของพี่บอยออกไปพอเห็นข่าวปุ๊บรู้สึกแบบเฮ้ยอยากแบบ มันรู้สึกเนี่ยว่าอยากเข้าไปดูแลคนนี้คุณหมวยเขาก็น่ารักนะพี่ว่าหมายถึงว่าถ้าคนที่ได้ใกล้ชิดเขาอะ คือละครเนี่ยตัดทิ้งไปเลยเขาไม่ได้เป็นแบบ เหมือนในละครอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้ร้ายแบบในละครใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
เขาก็เป็นคนแบบจิตใจดี อาจจะเสียงดังนิดหน่อยบางทีอะไรเงี้ย
พ่อแม่ว่าไง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือลูกชอบใครรักใครพ่อแม่เขาก็ชอบด้วย
พ่อ ก็ชอบด้วย
เธอโชคดีนะหมวย
ใช่ไหม
เธอโชคดีนะหมวย
ได้ไหม อยากขอบคุณ
เอามองหน้าเขาสิ
ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิต <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ขอบคุณที่ดูแลหมวยมาตลอดขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณไม่รู้จะพูดยังไงน้ำตาจะไหล <laughs> จะดูเป็นคนอ่อนแอใช่ไหมน้ำตาจะไหล
จากวันนั้นถึงวันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าทำไมเราถึงมารักเขาวะรู้อยู่แล้วว่ามีแต่อุปสรรคเต็มไปหมด
เอาจริงๆตอนแรกอะไม่รู้ตัวพี่บอยว่า รักว่าแบบรักหมวยหรืออะไรเงี้ยก็คือเข้ามาเหมือนแอดมินทั่วไปเข้ามาดูแลคือที่อย่างที่เริ่มต้นบอกว่าอยากดูแล คือจริงๆคืออยากดูแลแต่ไม่ได้คิดว่าจะไปเป็นแฟนเพราะว่าคุณหมวยก็ประกาศแล้วว่าจะไม่มีแฟนแล้ว
หมวยคือจะบอกคุณตุ้ยเสมอว่า เราอยู่ด้วยกันแล้วเราจับมือกันแล้วมีอะไรเราพูดกันตรงๆสมมุติว่าคุณตุ้ยจะบอกเสมอว่าถ้าสมมติว่าเธอไม่รักฉันแล้วเธอก็บอกฉันตรงๆให้ฉันเต็มตัว
จนถึงวันนี้คบกันมากี่เดือนแล้วคะ
8 เดือนจะ9 เดือนแล้วค่ะ
จะ9 เดือน
กำลังจะ 9เดือน เป็น9เดือนที่พี่หมวยก็เติมเต็มความสุขในชีวิต
ใช่แล้วก็เราต้องรักคนอื่นแต่อย่างที่พี่บอยพูดถูกต้องเลยเราต้องอย่าลืมรักตัวเอง เราต้องรักตัวเองการรักตัวเองให้เป็น ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นแก่ตัวแต่พอเรารักตัวเองมากขึ้นเราสามารถจะแผ่ความรักนี้ไปให้คนอื่นได้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รวยถึงแม้ว่าวันนี้เรายังไม่มีงานเป็นชิ้นเป็นอัน แต่อย่างน้อยเรามีความสุขกับคนอีกหลายหลายคนที่งานล้นมือที่มีชื่อเสียงมากๆเราคิดว่าเรามีความสุขกว่าเพราะตรงนี้ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ทุกอย่างอยู่ที่ใจ
วันนี้บอยนั่งคุยกับพี่หมวยเห็นความชัดเจนสิ่งหนึ่งก็คือ ชีวิต ในวันพรุ่งนี้มีค่าจริงๆอย่าคิดสั้นและคิดว่าเราอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้การที่เรา
ใช่
เปิดใจแล้ว รับการเปลี่ยนแปลงรวมไปจนถึง สู่กระบวนการรักษาอะไรต่างๆเนี่ยอย่างพี่หมวยเนี่ยชัดเจนที่สุดก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้วันรุ่งขึ้นมีความสุขแบบนี้และพี่หมวยอาจจะโชคดีใช้คำนี้ก็ได้โชคดีกว่าคนหลายๆคนที่ดาวดิ่งแล้วกลับมาไม่ได้แต่พี่หมวยดาวดิ่งกลับขึ้นมาแล้ว มีคนรายล้อมที่รักรวมไปถึงวันนี้มีการพูดถึงแล้วก็เปิดตัว สาวหล่อนะที่เคียงข้างดูแลกันมาชื่อคุณตุ้ย
ค่ะ
พี่บอยก็ดีใจกับพี่หมวยในชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วขอบคุณคุณตุ้ยนะครับที่วันนี้เปิดบ้านให้เราได้คุย
ขอบพระคุณค่ะ พี่บอยขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ ได้ค่ะ
แล้ววันหลังจะมาหาพี่หมวยมาเยี่ยมพี่หมวยอีก
อ๋อขอบพระคุณค่ะยังให้เกียรติอยู
หวังว่า วันข้างห่น้าเรามาพี่หมวยจะมีความสุขกว่านี้
โอ้ขอบคุณค่ะหวังว่าคราวหน้ามาเดี๋ยวจะเปิดบ้านแบบว่าซื้อบ้านใหม่แล้วนะเออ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 
ซื้อบ้านใหม่รวยกว่านี้ วันนี้ลาไปพร้อมกับพี่หมวยและคุณตุ้ยนะครับก็ขอให้ทุกคน มีความสุขแบบที่พี่หมวยมีความสุขชีวิตในวันพรุ่งนี้มีโอกาสสำหรับ ทุกๆคน
ใช่
อย่าดาวดิ่งตัวเองแล้วก็สิ้นหวังยังมีหวังเสมอในวันรุ่งขึ้น
ใช่
ลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โหคุณผู้ชมเป็นภาพที่เปลี่ยนไปมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครจำได้เนาะ1 ปีที่แล้วนี่คือบ้านหลังเดิม พวกเรารายงานข่าวเองยังแทบไม่เชื่อว่านี่คือหลังเดียวกันนะคะคือสภาพบ้านตอนนั้นคือทรุดโทรมแต่ตอนนี้บ้านสดใสเหมือนกับคนที่อยู่ในบ้านเลย
อืมอืม คือเอาง่ายๆนะว่าคราวที่แล้วเนี่ยพี่บอยไปนั่งคุยต้องนั่งพื้นกันนะ
ใช
ครั้งนี้คือนั่งเก้าอี้สวยงามเลยคุณผู้ชมฮะอย่างที่พี่เดียบอกเมื่อกี้นี้ว่าเชื่อว่าหลายคนสัมผัสได้จาก
่
การพูดสีหน้าแววตาคือคนเราเวลาที่มันรู้สึกจากใจคุณผู้ชมฮะพูดอะไรมันจะไม่มีอะไรมาคิดมากรองนะมันจะพูดออกมาเลยว่าอย่างงู้นอย่างนี้ยิ้มแย้มเสียงหัวเราะต่างๆ
ใช่ คือมันจะสดใสคุณผู้ชมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้เรื่องของพี่หมวยเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะเอาจริงๆนะ
โอ้โห โอ้จริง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 
ในเรื่องของการรักษาคือถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นซึมเศร้าไม่ได้เป็นไบโพล่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนๆเราเป็น
ครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าเขาหายได้และเขากลับมาใช้ชีวิตปกติได้จริงๆนอกเหนือจากให้กำลังใจตัวเองแล้วคนรอบข้างนี่แหละสำคัญมากๆจริงๆคุณผู้ชมค่ะเหมือนอย่างพี่หมวยเนี่ยนอกจาก3ท่านในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นแม่นางสิริพรนะคะ
อืม ครับ
คุณปราบหรือว่าคุณเจตก็แล้วแต่เนี่ยก็มีคนข้างกายอย่างสาวหล่อคนนี้คุณตุ้ยเนี่ยเป็นสาวหล่อรุ่นน้องน่ะอายุ
นี
41 ปี
ครับ
พี่หมวยก็คือ 51 ปีเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้ดูความสดใสนี้อิงแอบซบกันนะคะ
โอ้ แล้วอาชีพการงานก็ไม่ธรรมดานะฮะเป็น post producer เป็นคนเบื้องหลัง production การทำงานโฆษณา
ค่ะ
ของบริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยเลยคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี้สกู๊ปได้บอกไปแล้วเนาะว่าคุณตุ้ยเนี่ย เป็นแฟนคลับมาก่อน
ใช่
วันนี้คงต้องใช้คำว่าจากแฟนคลับสู่แฟนคลับเป็นแฟนคลับที่ดูแลด้วยใจจริงๆนะครับ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าวันบันเทิงก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะที่ทำให้คุณตุ้ยเองเนี่ยได้รับทราบชีวิตของพี่หมวยในตอนนั้นนะคะว่าผ่านความยากลำบากจากที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็เลยมีความที่อยากจะช่วยเหลือ
โอ้ ครับ อืม
และโดยเฉพาะพี่หมวยเองเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยมีการเหมือนกับว่ารีวิวสินค้าในช่องทางโซเชียลออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้คุณตุ้ยเนี่ยเข้ามาช่วยสอนหน่อยสอนไปสอนมาแฟนคลับกันเลยคุณผู้ชม
ไลฟ์ ครับ <laughs> คืออย่างนี้ความน่ารักอีกหนึ่งอย่างคือคนที่ขอเนี่ยเป็นฝั่งคุณตุ้ยด้วยนะ
ใช่
คุณตุ้ยคุยกัน3 เดือนกับพี่หมวยสุดท้ายแล้วเป็นคนขอพี่หมวยเป็นแฟนซึ่งจริงๆแล้วพี่หมวยเองเนี่ยก็ประสบการณ์หลากหลายเนาะหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือความผิดหวังในความรักมาก่อนพี่หมวยเองก็กังวลอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมฮะว่าเอ๊ะรักครั้งนี้มันจะดีหรือเปล่าสุดท้ายคุณตุ้ยเองเนี่ยก็เทใจให้เต็มๆทั้งเรื่องการใช้คำว่าแฟนแล้วก็เรื่องของสิ่งของแทนใจคุณผู้ชมน่าจะเห็นแหละเมื่อสักครู่นี้จังหวะที่พี่หมวยเขาหัวเราะเนี่ย
ค่ะ นี่ไง โอ้ยแสบตาอยู่นะพี่หมวยแหวนเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้คือ1
แม่
กะรัตก็ราคาครึ่งล้านอยู่นะคะ นี่คือเป็นเรียกว่าแทนคำมั่นสัญญาละกันเพราะว่าพี่หมวยเองอย่างที่พัตโตะบอกเนาะว่าเอ้ยถ้าเธอเข้ามาแล้วไม่จริงจังไม่จริงใจอ่ะฉันก็มีประสบการณ์มาแล้วมันก็ไม่ค่อยโอเคก็ไม่ได้อยากจะให้ใจทั้งหมดแต่สุดท้ายคุณตุ้ยก็พิสูจน์หลายอย่างให้เห็นนะคะว่าโอเคทั้งผู้ใหญ่สองฝ่ายก็รับรู้สุดท้ายพี่หมวยก็เลยมีความสุขแบบนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมชีวิตคนเรานะไม่ว่าจะผ่านช่วงตกต่ำหรืออะไรขนาดไหนเนี่ยขอเพียงแค่อย่ายอมแพ้ถ้าวันนั้นพี่หมวยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองจริงอ่ะคุณผู้ชมภาพเหล่านี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า
ครับ ครับ อืม ครับ ไม่มีทางไม่มีทางนี่คือกำลังใจขณะเดียวกันก็เหมือนที่พี่เดียบอกนะฮะไม่ใช่แค่ตัวคุณถ้าวันหนึงผิดพลาดไปแบบนี้แต่หมายความว่าถ้าคนรอบตัวคุณใครสักคนหนึ่งอาจจะพลาดในบางจุดคุณอย่าลืมเป็นหนึ่งคนที่อยู่รอบๆตัวเขาและคอยส่งเสริมให้กำลังใจเขาด้วยแล้วกันนะครับ
มันจะไม่เกิดขึ้นเลยใช่ ใช่แล้วค่ะ